ผู้ควรรับทักขีนาในยะที่สิบเอ็ดพิขุทั้งหลายพิขุประกอบด้วยทรแปดประการย่อมเป็นผู้ควรแก่ของคำนับควรแก่ของต้อนรับควรแก่ของทำบุญควรแก่การทำอัญชลีเป็นนาบุญของโลกไม่มีนาบุญอื่นยิ่งกว่าทำแปดประการเป็นอย่างไรคือเป็นผู้มีศีล สำรวมด้วยปาติโมขสังวรถึงพร้อมด้วยมัญญาตและโคจรมีปกติเห็นเป็นภัยในโทษทั้งหลายแม้มีประมาณเล็กน้อยสมาทานศึกษาในศิกขาบททั้งหลายเขาถวายโภชนะใดๆแก่เธอเศร้าหมองหรือประนีตก,ก็ตามเธอฉันโภชนะนั้นๆโดยเขารบเอื้อเฟือ้อไม่เดือดร้อนกระวนกระวาย เป็นผู้เกลียดต่อกายทุจริตวจีทุจริตมโนทุจริตเกลียดต่อการถึงพร้อมด้วยอกุศลธรรมอันเป็นบาปทั้งหลายเป็นผู้ยินดีในความสงบมีการอยู่ร่วมกันเป็นสุขไม่ทําพิกขุเหล่าอื่นให้หวาดกลัวเป็นผู้เปิดเผยความโอ้อวดความโกงความพยศความคตของเธอในพระศาสดาหรือในเพื่อนสัพรมจารี ผู้เป็นวินยูชนตามเป็นจริงพระศาสดาหรือเพื่อนสะพรมจารีผู้วินยูชนเหล่านั้นย่อมพยายามเพื่อกำจัดโทษเหล่านั้นของเธอเสียเป็นผู้มีสิกขาตั้งจิตว่าพิขุเหล่าอื่นจะศึกษาหรือไม่ศึกษาก็ตามเราจักศึกษาในบทแห่งการศึกษานั้นๆดังนี้เมื่อเธอไปก็ตรง นี้คือทางตรงในกรณีนั้นคือสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปปะสัมมาวาจาสัมมากัมมันตะสัมมาอาชีวะสัมมาวายามะสัมมาสติสัมมาสมาธิเป็นผู้มีความเพียรอันปรารบแล้วว่าหนังเอ็นกระดูกจกเหลืออยู่เนื้อและเลือดในสรีระจะเหือดแห้งไปก็ตามทีประโยชน์ใด อันบุคคลจะพึงหลุได้ด้วยกำลังด้วยความเพียรด้วยความบากบันของบุรุษถ้ายังไม่บรรลุถึงประโยชน์นั้นแล้วจกหยุดความเพียรเสียเป็นไม่มีดังนี้พิกุทั้งหลายพิกุผู้ประกอบด้วยธรรมแปดประการนี้แลเป็นผู้ควรแก่ของคำนับควรแก่ของต้อนรับควรแก่ของทำบุญควรแก่การทำอัญชลีเป็นนาบุญของโลก ไม่มีนาบุญอื่นยิ่งกว่า